เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมกันเนาะพี่น้องกิโทเอาบ่ได้ไปได้พี่น้องได้บ่ได้ไปหาพ่อสร้าง เลขพ่อสร้างกับเขาเลขวิ่งเขาตัวเด่นอยู่พี่น้อง มือวันพุธเลขมันออก609ล่าง06นี่พี่น้องเลย เดี๋ยวกิโทเอาได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่ได้ไป ของช่างคมนี่เลขวิ่งเขาเก้าเขาตัวเน้นอยู่เด้พี่น้อง ถ้าจับคู่ว่าเขา เลขวิ่งเขาตัวเน้นของพ่อสร้างอยู่นี่ ถ้าเขาวิ่งถ้าเขาหลุดก็คือได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาวิ่งถ้าเขาหลุดเก่านี่ก็คือได้เพราะว่าตัวเน้นนะ เลขมันออก09มาตามกันต่อพี่น้องเลขวิ่งเขาอยู่ สิว่างอยู่หรอกสิโทรเอา วันศุกร์ FC ก็ถามกัน ก็ถากันอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งพอสร้างเพิ่นมันเข้าอยู่ ต้องเขียนก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าพอสร้างเพิ่นบอกว่าหลายดิโทรไปก็จัดให้เลย เว้าเลยนะ พอสร้างเพิ่นสิเขียนเลขวิ่งก่อน สร้างเพิ่นเขียนเลขวิ่งแล้วก็เลขวิ่นเลขติดบัดนี้ พ่อสร้างสวัสดีครับ
ครับผม
กาคิด ตามสาวเล่าวนี่พ่อสร้าง
ครับผม
ตะเลขวิ่งเขาตัวเน้นอยู่เด็กเลขวิ่ง
อ่า
เขาเก้าตัวเน้นอยู่ถ้าเขารูดถ้ารูดเอาก็คือได้อยู่เนาะ
ครับผม
บาดนี้มาตามงวดวันที่ 4เนาะวันศุกร์ที่4
ครับ
พื้นหนังมันจะเป็นสีขาวพื้นมันไอ้หยาบมันจะเป็นสีครีมเลย
ครับผม
เอายาวนี่หมดไอ้ทางร้านเราบอกไม่ได้พ่อไม่ได้ไม่ได้มันลื่น
เอาพอสร้างอยู่ไสนี่
อยู่หน้างานบ้านต้อง
โอ้กะย้อนคือยังมีอันเว้าไทยพร้อมซั่นดอกแสดงว่าอยู่บ้านแล้ว
แล้วล่ะแล้วว่าน
โอ้แล้วเมื่อวานนี่ส่งงานแล้วก็ไปวันตองเลย
ครับ
จังว่าสงสัยก็เลยถามคือยังมีอัน คนไทยนำซั่นดอก
ครับเจ้าของเฮียนคนไทย
อ๋อ ครับเอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างมันเริ่มกันเลยพอสร้าง
ครับผม
อันเลขวิ่งตัวใดพอสร้าง
วิ่ง0กับ1
0 0กับ1
ครับผม
เลขติด
4 5 6
4 5 6ครับ
จับคู่04
0 4
05
0 5
06
0 6
14
เงียบกริบเลย
1 4
15
1 5
16
1 6ครับ
3ตัว714
7 1 4
905
9 0 5ครับ
เน้นหลักหนึ่ง
อันเลขวิ่งเน้นที่หนึ่งแม่นบ่
ครับผม
พอสร้างให้เน้นหลักหนึ่งแม่นบ่
ครับ เน้น14กับ15
ละ16เด้
16เป็นตัวรอง
เป็นตัวร่องบ่ บาดนี้สามตัวเน้นเด้
714
สามตัวเน้นคือ714เนาะ
ครับผม ถ้ามักหลักศูนย์ก็ บอก FC โลดว่ามักถ้าเอาหลักศูนย์ก็มี04 05 06มันออกแล้ว
บ่ออกแล้วออกแล้วก็มาได้ที่บ่เห็นบ่อัน
เห็น
รัฐบาลไทยการออก63ยังมา36ได้เด้
ครับผม
มันบ่แน่เด้มันเป็นไปได้หมดมันก็เจ้าหมุนตุรวยตุรวยอยู่ แม่นบ่พ่อสร้าง ออกได้มาได้คือกัน บางเที่ยมันก็อาจสิมา60ก็เป็นไปได้แม่นบ่ซั่น
ครับ
เพราะว่าเลขมันออก06ได้มื้อวันพุธ ก็มาได้คือกัน
ถ้ามักหลักหนึ่งก็มี14กับ15ละตัวผมเจาะ
โอ้ตัวเน้นตัวเด่นติตัวเจาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อสร้าง
ครับผม
ย่านเฮ็ดงานย่านเสียเวลานั่น
โอ้หัตถมหอดเมื่อกี้นี่
โอ้ตอนมาฮอดจังพันได้เริ่มงานตัวนี้
ครับ
โอ้เอา ขอบคุณหลายๆพ่อสร้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อลาวพัฒนาของพ่อสร้าง พี่น้องเฮาก็จะถิ่มจะปากัน ฮักกันดีก็สร้างกันพี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆเลขมันก็มีเขาไม่หลุดเนาะบ่ว่ากัน เป็นของธรรมดาทุกอาจารย์ทุกสำนัก ถ้าสำนักใหญ่ๆดังๆเพิ่นก็หลุดได้คือกัน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ส่วนเลขวิ่งนี่บนล่างนี่คือ0กับ1พอสร้างเพิ่นเน้นให้1เลขติดเลขประกบนี่ก็มานับกันดูๆนี่พี่น้องคือยังหา4 6 4 6หาสิก็มานับกันดู เลขพอสร้าง4 5 6จับคู่กับ04 05 06 14 15 16พอสร้างเพิ่นเน้นให้14กับ15ส่วนเลข3ตัวตัวเน้นนี่คือ714ตัวรองคือ905ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่าน ขอบคุณพ่อสร้างอีกเที่ยนึง ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันมื้อแลงเฮงๆรวยๆกัน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม